ค่ะนักศึกษาได้รับฟังนะคะวิธีการปฏิบัติการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมและก็มีภาวะข้อเข่าเสื่อมแล้วนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะแล้วก็นักศึกษาควรจะต้องมีการประเมินด้วยว่าผู้สูงอายุแต่ละรายมีภาวะเสี่ยงนะคะต่อการหกล้มมากน้อยเพียงใดนะคะถ้าผู้สูงอายุมีภาวะของสมองเสื่อมนะคะหรือว่ามีปัญหาในด้านของการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของโรคประจำตัวต่างๆการรับประทานยาหลายชนิดนะคะซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการหกล้มนะคะนักศึกษาควรจะต้องสามารถที่จะประเมินภาวะเสี่ยงต่างๆเหล่านี้ได้นะคะ ผู้สูงอายุนะคะมีความเสี่ยงต่อการหกล้มเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วก็จะมีผลกระทบนะคะทั้งต่อตัวผู้สูงอายุเองจากการหกล้มนั้นโดยตรงนะคะซึ่งผู้จากการหกล้มนั้นผู้สูงอายุอาจจะมีอาการกระทบกระแทกนะคะศีรษะกระทบกระแทกไปทำให้ได้รับการบาดเจ็บที่ศีรษะหรือว่าอาจจะมีผลนะคะในด้านของกระดูกหักข้อเคลื่อนตามมานะคะหรือว่าอาจจะมีผลในด้านของการเกิดอันตรายต่างๆนะคะจากการหกล้มนั้นนะคะเป็นแผลถลอกอะไรต่างๆเหล่านี้ดังนั้นนะคะการป้องกันการหกล้มจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นนะคะสำหรับผู้สูงอายุทุกรายนะคะ ในการประเมินนะคะภาวะความเสี่ยงต่อการหกล้มประเมินได้จากหนึ่งนะคะมีการซักประวัตินะคะการเจ็บป่วยปัจจุบันประวัติการเจ็บป่วยในอดีตประวัติของการใช้ยาประวัติการเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะคะแล้วก็ประวัติของการหกล้มโดยตรงเลยนะคะว่าผู้สูงอายุนะคะมีประวัติของการหกล้มมาบ้างหรือไม่โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่เคยมีประวัติของการหกล้มมาก่อนนะคะมีแนวโน้มที่จะมีการหกล้มนะคะเพิ่มขึ้นนะคะเป็น สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียวนะคะแล้วก็จะอาจจะได้รับผลกระทบจากการหกล้มนั้นๆนะคะดังนั้นการประเมินภาวะเสี่ยงต่อการหกล้มเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะอันดับต่อไปนะคะก็คือการประเมินปัจจัยเสี่ยงที่มีต่อการหกล้มของผู้สูงอายุนะคะนับตั้งแต่ด้านของภาวะสุขภาพเลยของผู้สูงอายุเลยว่ามีการเจ็บป่วยอะไรบ้างนะคะที่อาจจะทำให้เสี่ยงต่อการหกล้มนะคะการเจ็บป่วยที่สำคัญที่อาจจะทำให้ผู้สูงอายุมีอาการหกล้มได้ง่ายก็คือภาวะของหลอดเลือดในสมองนะคะเพราะว่าภาวะหลอดเลือดในสมองแตกตีบตันนี้จะมีผลทำให้ผู้สูงอายุมีการลื่นหกล้มหรือว่าการหกล้มหัวศีรษะกระแทกนะคะนอกจากนั้นนะคะก็ประเมินโรคประจำตัวต่างๆนะคะโรคความดันโลหิตสูงความดันโลหิตต่ำเมื่อเปลี่ยนท่านะคะนอกจากนี้นะคะการใช้ยานะคะของผู้สูงอายุก็สำคัญด้วยเช่นกันเนื่องจากว่าผู้สูงอายุมักจะมีการใช้ยามากกว่าหนึ่งตัวนะคะแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงจากการใช้ยาประเภทของยานอนหลับนะคะยาที่มีผลต่อจิตประสาทอย่างนี้เป็นต้นรวมทั้งเรื่องของการได้รับยานอนหลับด้วยนะคะผู้สูงอายุบางบางรายไม่ได้รับยานอนหลับแต่ว่ายาบางตัวมีผลต่อระบบประสาทเช่นยาแก้แพ้ นะคะยาแก้หวัดนะคะยาแก้ยารักษาภูมิแพ้อย่างนี้เป็นต้นการได้รับยาต่างๆกลุ่มเหล่านี้นะคะแอนตี้ฮิสตามีนนะคะหรือยากลุ่มของยาลดภูมิแพ้ต่างๆเนี่ยจะทำให้ผู้สูงอายุมีอาการง่วงนะคะอาจจะง่วงในระหว่างกลางวันนะคะทำอะไรแล้วก็ถ้าผู้สูงอายุมีการขับรถหรือทำงานกับเครื่องจักรก็มีโอกาสเสี่ยงนะคะต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเช่นเดียวกันดังนั้นการประเมินภาวะเสี่ยงต่อการหกล้มจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแล้วก็ประเมินปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเช่นในเรื่องของภาวะของการเดินนะคะผู้สูงอายุหลายรายเลยค่ะที่มีปัญหาเรื่องของการเดินการทรงตัวนะคะการทรงตัวคืออาจจะมีอาการบ้านหมุนนะคะหรือเดินเนี่ยนะคะมีท่าเดินที่ไม่สม่ำเสมอนะคะอาจจะลงน้ำหนักข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไปนะคะหรือผู้สูงอายุบางรายก็จะมีปัญหาเรื่องสายตานะคะเช่น สายตาสั้นสายตายาวอย่างนี้เป็นต้นนะคะทำให้เกิดมีความเสี่ยงต่อการหกล้มเพิ่มขึ้นนอกจากนี้นะคะปัญหาเรื่องของท่าเดินนะคะเดินเดินเซนะคะเดินไม่เดินผิดปกตินะคะนอกจากนี้ก็ต้องประเมินภาวะสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัวค่ะว่าสภาพแวดล้อมต่างๆพื้นนะคะพื้นที่เดินเนี่ยนะคะพื้นในบ้านหรือพื้นรอบบ้านเนี่ยนะคะว่ามีความสะอาดจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือไม่หลายบ้านเลยนะคะที่ มีลักษณะของพื้นที่ไม่เท่ากันนะคะคือพื้นต่างระดับนะคะหรือว่าพื้นลื่นนะคะมีน้ำไหลนองอย่างนี้เป็นต้นถ้าพื้นลื่นน้ำไหลนองนะคะพื้นต่างระดับต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุหกล้มง่ายเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องประเมินปัจจัยเสี่ยงต่างๆทั้งปัจจัยที่เกิดขึ้นจากตัวผู้สูงอายุเองนะคะจากอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะจากสภาพของการเดินนะคะการเคลื่อนไหวร่างกายของผู้สูงอายุเวลาที่เราดูแลผู้สูงอายุนะคะเราต้องคาดไว้เสมอว่าผู้สูงอายุทุกรายมีโอกาสเสี่ยงต่อการหกล้มด้วยเสมอเพราะฉะนั้นจำเป็นที่ต้องมีการประเมินนะคะความรุนแรงของการหกล้มด้วยเสมอนะคะจากนั้นนะคะถ้าผู้สูงอายุมีภาวะเสี่ยงนะคะต่อการหกล้มเราควรจะทำอย่างไรบ้างนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือการแนะนำผู้สูงอายุค่ะในการป้องกันการหกล้มป้องกันการเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะคะในเรื่องของแนะนำในเรื่องของการใช้ยาที่เสี่ยงนะคะที่มีผลต่อระบบประสาทและเสี่ยงต่อการง่วงนะคะ ต่อการมีอาการอ่อนเพลียนะคะมีการปวดศีรษะวิงเวียนหน้ามืดต่างๆเหล่านี้ต้องแนะนำนะคะว่าหลังจากรับประทานยาแล้วควรจะนั่งพักไม่ควรจะลุกเดินไปไหนแล้วอาจจะทำให้เกิดต่อเสี่ยงต่อการหกล้มได้นะคะนอกจากนั้นนะคะก็แนะนำในเรื่องของการประเมินสังเกตตัวเองค่ะว่าตนเองมีภาวะเสี่ยงต่อการหกล้มมากน้อยเพียงใดนะคะแล้วก็จากนั้นก็คือแนะนำในเรื่องของการเดินนะคะเดินให้มั่นคงนะคะแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงต่อการหกล้มผู้สูงอายุหลายรายเลยค่ะเคยมีประวัติเรื่องของการหกล้มแล้วไม่กล้าเดินนะคะเพราะฉะนั้นผู้ดูแลควรจะต้องให้ความมั่นใจกับผู้สูงอายุว่าเขาจะไม่เกิดการหกล้มถ้าเขามีการป้องกันระวังตัวที่ดีนะคะลุกเดินออกกำลังกายและป้องกันการหกล้มไปพร้อมๆกันด้วยนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะต้องเตือนผู้สูงอายุค่ะว่าถ้ามีอาการวิงเวียนเวียนศีรษะนะคะหรือต้องการความช่วยเหลือสิ่งใด เขาขอความช่วยเหลือได้นะคะจากที่ใดนะคะถ้าในครอบครัวที่มีผู้สูงอายุอยู่อาจจะมีการให้โทรศัพท์นะคะหรือว่ากริ่งนะคะเพื่อที่จะเตือนว่าเมื่อเกิดอะไรเกิดขึ้นให้สามารถที่จะเรียกนะคะ ผู้ดูแลนะคะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือได้ทันทีเดี๋ยวสมัยนี้นะคะจะมีโทรศัพท์ที่ใช้ระบบของซีรีนะคะหลายรายเลยก็สามารถที่จะใช้ระบบของซีรีเข้ามาช่วยได้เช่นเดียวกันเวลาที่เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะในผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อการหกล้มอาจจะแนะนำในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ช่วยต่างๆเช่นไม้เท้านะคะหรือว่าตัวอุปกรณ์ช่วยเดินอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ค่ะแล้วก็นี่ก็คือหัวใจที่สำคัญนะคะของการดูแลผู้สูงอายุค่ะก็คือในการเรื่องของการประเมินภาวะเสี่ยงนะคะต่อการหกล้มแล้วก็การให้ข้อมูลนะคะ กับผู้สูงอายุเพื่อที่เขาจะได้สามารถป้องกันการเกิดการหกล้มนะคะณที่บ้านหรือว่าไม่ว่าจะที่ใดใดก็ตามนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็การดูแลจัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะคะพื้นนะคะควรจะเป็นพื้นที่เรียบนะคะไม่ลื่นเกินไปนะคะทางเดินควรจะต้องแสงสว่างที่เพียงพอนะคะแล้วก็มีที่ยึดนะคะในบ้านอาจจะมีที่ยึดในห้องอาบน้ำอาจจะมีเขาเรียกว่าราวเดินราวจับนะคะเวลาอาบน้ำก็คือต้องจับราวไว้นะคะเพื่อป้องกันการหกล้มเป็นต้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญแสงสว่างก็ต้องสำคัญด้วยเช่นเดียวกันค่ะเพื่อที่ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะคะซึ่งเราไม่คาดคิดนะคะเพราะฉะนั้นหัวใจที่สำคัญของการดูแลผู้สูงอายุนะคะต้องดูแลเรื่องของการป้องกันการหกล้มนะคะและอุบัติเหตุต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นร่วมด้วยนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุควรจะต้องมีบทบาทที่สำคัญในการป้องกันการเกิดการหกล้มนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ผู้สูงอายุได้มีส่วนร่วมในการดูแลตนเองและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะอาจารย์ก็ขอฝากนะคะสาระสำคัญนะคะในการดูแลผู้สูงอายุนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมการดูแลผู้สูงอายุที่มีข้อเข่าเสื่อมแล้วก็การดูแลผู้สูงอายุที่มีโอกาสเกิดการหกล้มค่ะเพื่อที่จะให้สามารถให้การป้องกันการเกิดภาวะหกล้มนะคะแล้วก็ให้การดูแลผู้สูงอายุที่ดีที่สุดสิ่งที่สำคัญก็คือการสร้างแรงจูงใจนะคะให้ผู้สูงอายุมีความ เชื่อมั่นตัวเองนะคะสามารถที่จะดูแลตนเองได้และป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดการหกล้มสามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้เมื่อต้องการเมื่อเกิดการหกล้มค่ะและสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะนักศึกษาสามารถศึกษารายละเอียดต่างๆได้จากบทเรียนนะคะ ที่มีอยู่นะคะทางออนไลน์แบบเปิดนะคะและมีความสงสัยเกี่ยวกับเนื้อหาสาระของการเรียนนะคะหรือมีปัญหาในด้านของการฝึกปฏิบัติสามารถติดต่อนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเปรมฤทัยน้อยหมื่นวัยสาขาวิชาพยาบาลศาสตร์ได้นะคะก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือนักศึกษาค่ะทั้งนี้สิ่งที่สำคัญนะคะขอให้นักศึกษานำสาระที่ได้นะคะศึกษาในบทเรียนนี้นำไปฝึกปฏิบัติจนเกิดทักษะความชำนาญสามารถนำไปดูแลผู้สูงอายุนะคะในครอบครัวในชุมชนได้นะคะทั้งนี้เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับความปลอดภัยมีสุขภาวะที่ดีที่สุดและมีคุณภาพชีวิตที่ดี อาจารย์ก็ขอจบนะคะสรุปสาระสำคัญแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้นักศึกษาทุกท่านโชคดีมีความสุขกับการเรียนค่ะ